ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับอยู่นี่อยู่กับผมนะครับ Nemura <laughs> คือน้ำลายอยู่ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft EP ที่ 2 ใช่ไหม ห่างหายกันไปนานนะครับผมไป เมื่ออาทิตย์ไม่ใช่ เมื่อวันพฤหัสไม่ใช่วันพฤหัส วันไหนวะ วันอังคาร หรือวันพุธวะนั่นแหละ ผมไปฉีดวัคซีนมาแล้วมันโคตรปวดแขนเลย ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิป แค่นั้นแหละ จริงๆไม่ได้ปวดขนาดนั้นหรอก มาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั้น น่าจะ ขยายตอนนี้ หิวข้าว น่าจะมาขยาย ห้องให้ NPC ก็มาเริ่ม อะไรเนี่ย อ๋อ ผมขุดไว้ แต่ลืม งั้นก็ไปลุยกันเลย ต้องเข้าไปอยู่ที่อะไรมา โอ้ นะเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม โอ้โหสองคนด้วย <laughs> นึกว่าคนเดียว โอ้ย ไม่ออกไปข้างนอกอ่ะเฮ้ย เห็นว่า Minecraft จะมีอัปเดตนี่ เขายังให้โหวตอยู่เลยว่าจะเอาตัวอะไรเข้าโอ้ผมอยากได้ Copper Golem อ่ะ โอ้เขาโหวตไอ้อันนั้นโหวตชนะ เลไลหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ แต่ผมอ่านว่าแอร์ไลน์นะ ไม่รู้ทำไม มันเขียน AIIAL อ่ะ หรือเปล่าวะ ไม่รู้จำไม่ได้ นั่นแหละรู้แค่ว่าอะไร copper ไม่เห็นนะ ว่าจะมาทำ command อะไรวะ วงจรอยู่ ถ้าได้ copper golem มาก็ดีอยู่นะ เมื่อผมแต่ว่าเมื่อวานผมไม่ได้เข้าไปโหวตอะไร เพิ่งเห็นเมื่อเช้านะ อยาก สูงกี่ชั้นดีวะ3ไหม อันนี้ก็พอแล้วมั้ง แล้วก็ขุด ให้มันไป อยากได้เหล็ก วันนี้เราลงถ้ำเลยดีกว่าปะ เดี๋ยวเราไปเป็น หมูป่าคาเดมี่ ติดตามหมูป่าไม่อันนี้ ไม่รู้จะมาถามทำไมฮวย ตอนอัดคลิปนี่มาถามดียังเนาะ ตอนไม่ได้ทำอะไร ถามสักที เมื่อกี้ก็มี เมื่อกี้ยายผมมันอะไรก็ไม่รู้นะ ถามทำไมไม่รู้ ตอนผมนั่งเล่นเกมปกติไม่มาถามนะ ตอนจะทำอะไรไม่มาถามนั่นแหละ เกลียดสัตว์นะ นั่นแหละ ก็ copper มันแพ้แค่นั้นแหละ มันก็ยังไม่มีค่าเหมือนเดิมนะแร่ copper <coughs> โอ้ผมยังปวดแขนอยู่เลยตอนนี้ เฮ้ยผมไม่มีอาหารกินแน่ จะทำยังไงดีนะ เพลงตั้งแต่ยุคไหนวะ ผมว่าผมต้องรีบขยายพันธุ์ NPC เนี่ย อยากได้เหล็กมากเลยตอนนี้ไม่มีเหล็กใช้ ก็นั่งดูกันไปยาวๆนะ เพราะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรในคลิปเนี่ย จริงๆก็ว่าจะทำไอฟาร์มเหล็กแหละแต่ว่า มัน NPC มันน้อยอ่ะ มันเหลือกี่คนวะ 1 2 3 4 4คนเองเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8ก็8คน ไม่เอาฟาร์มเหล็กมันใช้เยอะไม่มีลาวาด้วย เดี๋ยวผมขอหาอาหารก่อน ไม่ของห้อย ของข้าใครจะแตะ อย่ามายุ่งกับเมล็ดของข้า มันไม่ได้ปลูกทางนู้นเลยเหรอ ฮะ มันไม่ได้ปลูกทางนู้นเลยเหรอเพื่อน มันใหญ่เกินหรืออะไรยังไง ฮะ มันใหญ่เกินเหรอมันเลยไม่มา โอ้คันจมูกโอ้คันจมูกจะไอ ตั้งชื่อคลิปว่าเรื่อยเปื่อยแล้วกันนะไม่รู้จะทำอะไร โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เบื่อเบื่อเพราะ NPC นี่ ผมว่าผมน่าจะต้องหา ไอ้สแลบมากันแล้วล่ะ ว่าจะไม่กันแล้วนะ อ๋อเออนี่ไงมันรวมตัวกันแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัว ยังทำไม่ได้หรอกมั้ง ลงเหมืองกันสักหน่อยดีกว่า ว่างๆเดี๋ยวผมทำห้องตรงนี้ดีกว่าป่ะ นี่เสียงซอมบี้อะไรเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวแมงมุมไปยังแมงมุมที่อะไร แมงมุม แน่แน่ เราจะไม่สนใจนะครับ เสียวคนลุกไอ้ที่ ไม่อยากสู้ แล้วที่กูจะพังอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยไปเก็ตดูดี ลงไปสักวาย เท่าไหร่ดีวะ จะตกใจ ปีนฟอง ไม่มีเหล็กอะอยากได้ที่ขุดเหล็กจังเลย ทำไมในเซิร์ฟอื่นมันหาง่ายจังวะเหล็ก โอ้จะมืดละ หรือว่าเหล็กไปใช้แม่งเลยดีกว่า ใช้เลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว ต้องเอาเหล็กไปโอ้ยไม่ได้เลยว่ะ <coughs> ต้องเอาเหล็กไป ทำเตียงนี่หว่าลืม โอ้ มีใครรู้วิธีขยายพันธุ์ม้าไหม เพื่อนผมบอกว่ามันต้องใช้อันนั้นอะ อะไรนะเขาเรียก อ๋อแครอททอง ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะไม่รู้ก็เจอผม ทำอะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ออกไป มาขุดห้องต่อกันแล้วกัน แตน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  แตนแตน เดี๋ยวค่อยมา อะไรนะเขาเรียกเบื้องหลังค่อยมา เดี๋ยวเบื้องหลังผมจะมาวางเตียงแล้วกันนะ หรือว่าไม่เอาเบื้องหลังหรือว่าเล่นแบบไม่มีเบื้องหลัง ใช่ เล่นแบบไม่มีเบื้องหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวก็หาว่าโกงอีก อ๋อพี่ลีนนะพี่ลีนนะคนนี้เอา หาเรื่องบ่ เอาสูงเท่าไหร่ดีวะ3บล็อกเหรอ3บล็อกเตี้ยเกินไปไหม ดูสักบล็อกไปแล้วกันวะ โอ้ยไม่แค่นี้แหละคุณแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมต้องไปหาเหล็กเพิ่มก่อน ไม่รู้เป็นไร ผมเล่น 1.17 แล้วไม่ค่อยเจอเหล็กเลย ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เจอแต่หิน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยบอกเคียนี่ โอ้ยไม่ชอบเลย โอ้ redstone ผมยังไม่โอ้ยหินเหล็กกูลาเหล็กลาเหล็กเหล็กเหล็กอ๋อรอเอกก็เหล็กอ่ะ เอามาเถอะ เหล็กยังไม่เจอเลย redstone มาแล้ว ไอ้นี่ก็มาอีกแล้ว ลงไปสักไว เท่านี้แล้วมั้งเท่านี้น่าจะพออยู่นะ แล้วก็ตรงไปเลย โอ้เจอแต่บล็อกอันนี้ นี่คือบล็อกอะไรวะ copper เฮ้ยเหล็ก ว่าถูกหวยที่หนึ่ง ไม่ได้ รู้สึกว่าเจอ เหล็ก ดีกว่า diamond อีก ตอนเนี้ย เจอเหล็กดีกว่า diamond อีก ไม่อยากเจอ diamond เลย รอดูเดี๋ยวผมก็จะไปเจอ diamond ตอนที่เหล็กอยู่เหล็กพังอ่ะน่าจะลงมาแล้วแหละ เฮ้ยเหล็กเลย ขอสักชุดหนึ่งได้ไหม มันเจอแต่เนี้ย copper เนี้ย เฮ้ย เยอะจังวะ เล่นต้นอีกแหละเอามาทำไมเนี่ย เอามาเถอะได้เวลอยู่ มันมีเป็นโอ้ยลาวา นี่ไง โอ้ถ้ำเหรอ เอ้ย ราปิส น้ำมันราปิส ถือว่าโชคดีไหมเนี่ย โชคดีอยู่มั้ง เดี๋ยวขุดตัวนี้ก่อน โอ้เดี๋ยวคุณเหล็กจะพัง ไอ้โคตรเปลือง เจอเหล็กกี่ก้อนเนี่ย18น้อยจังวะ แบบนะ เดี๋ยวตกว่ะ ไม่เจอไดมอนด์แน่จริงดิ ตักขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย ไปเล่นน้ำ ลีดเวิร์กเกอร์ มันคืออะไรอ่ะนี่ น่าจะเป็นของอันนี้ละมั้ง อ๋อนี่ไงมีเหล็กอยู่ในนี้
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดหยังล่ะเนาะ 4 โมง 5 โมงเหรอ
เดี๋ยวขอขยายพันธุ์ก่อนแล้วกัน เอาไป ขนแกะ ตึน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  ตึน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  มันเขารีบนะ ผมต้องเอาไปย้อมมัน สีขาวมันทำจากอะไรวะ กระดูก น่าจะ สีขาว ได้ไหม เออ โอ้โหได้ลูกสีอื่น จะได้พ่อใครมาเนี่ย นะ เอา อุ้ย อูดาวโคตรเยอะ รีบโตหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตาฝาดไปเอง มันไม่ตรงให้ผมมา ทำแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ตื้อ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  เตียงหลากสี <laughs> เดี๋ยว ซอมบี้เป็นคนไม่เกิดใช่ไหม อ๋อ ไม่พอเหรอ อยากไปประตูนรกอะ ไปประตูนรกกันแล้ววะอยากไปนรกดิ ไปไปไปเอามี3ตัวเองเหรอ ตัวน้อยจัง เอามาเพิ่มดีไหมเนี่ย นี่ไง มานี่มาไอ้วัว เฮ้ยเดินเร็วดิเฮ้ย ไปดิเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันเขาไม่เห็นเอาออกไป ไป เดี๋ยวจะมาทำอาหาร หยอก เฮ้ยซอมบี้ อย่าเพิ่งยุ่งกูเฮ้ย ดีนะ creeper ไม่เกิด เอ้ามันเดินลงน้ำเลยเหรอปกติไม่เห็นเดิน เดินอยู่นั่นแหละเพื่อนไม่ต้องขึ้นมานะ เฮ้ย จบ ยุ่งอะไรนักหนาวะ ยิ่งไม่อยากเจอยิ่งเจอนะมึงเนี่ย นะ ตาดีเหลือเกินนี่เฮีย อ่ะแน่อ่ะแน่อ่ะแน่ โอ้โหโคตรเยอะ โอ้ไม่พอว่ะ อย่าโดน iron ฆ่ากู iron golem ฆ่าหรือให้กูฆ่า โว้เยอะจังวะ เกินไป นอนเลยดีกว่าแล้วกัน ออกไปลุกหนี ครั้งนั้นก็แค่นี้เลยดีไหมเนี่ย แค่นี้แหละจบแค่นี้แหละขยายก็ขยายขยายแค่นี้แหละ ขี้เกียจ เดี๋ยวค่อยตกเดี๋ยวค่อยเอาเตียงมาวางเพิ่มแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวไหมวะปิดเถอะปิดจบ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 ไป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 แยกย้าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละ